กิจกรรมความเพียร พระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ จันทิกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรและปริตรและมนต์ต่างๆ ขอให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามิกราบ สองบทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิธาระมาโนธานิปะระมีหิ จทิสติ ยาวะชีวังอังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนัตยัง ธัมมังจารามิโสตทินา สวดชุมนุมเทวดา จมันตาจักวาเลตุอัตถคัจฉตุเทวตา รัตถมังนุราชสะสุนันตุลัคขโมกทัง ลักเคกาเมจรุเปกิริ กะนะเตเขตัตถะคิเขวิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุนาวะคะเฮเนเกหาวัตถุมหิเคเตกุมภายจายันตุเทวาชนะทะนวิสเมยัคคะกันทัพพนาคาติทัทันตาสันติเกยังมุนิ วละ วจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภวันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภวันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภวันตา สี่บทสวดบุพ ภาคะภานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดจริยคาถานัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะ สัจเจสัจเจวเชนะโสติเมโหตุสัพพสานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโหติเมโหตุสัพพสา นัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพสา บทที่เจ็ดบทสวดติระนะปนามคถาพุทธังนะเมรัตนะพุทธังสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะ เมนะรัตนะภูตสุ สีสทิสติ เอตังนะเมรัตนะนังรัตนัตตยะวหัง สัมมาสัมสโมสริตวัตุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตะทุนะ โยคะวะสัปปะวัตตัง อาสุมิตะยัมหิปิ ตะเถวะ ยถาติทันเตเอกังวินาสติ ทิตะเลสนะสัมภเวนะโลเกกทาจิ ตาจิเลนะจะพาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุทัสสัง วินยูหิปฏิทะชะเนหิวิชจะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะกันสุปาลภานิยังเกจิเกสันจิสุสถุวิทิทังคุณากายตายังนามาอาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังนะมนัสสิสุทธปัสสาททานังปุญญยติกานะมะสะมุตตมาปุณะภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสนนังกตานังปูชาละเหสิละเหสุ ปรมัต อภิภูชเนยังนิพพานะสัญชิกิริยายุป นิส ยทังสัมมากิเลสมรโสธนาสิติยาจสาธุหิ อัตตกุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสรนังสมานิยเม วะตัตมาหิตังติระตตังสรนังคตัมหะ รัตตินะทิวังคณะ เนสุนะมัสมานาปูเชมาจปิตถะตังสุปัสสนาจิตา ตัสถานุปาลิจริยาตถา รัตรัตานะรัตตาจะภูเยนะตัตตถุทาสุกะเตนะสุขีภเวมุเอเชนะตตะจะสถาปิสุวันทิโหตุ โยเจถาธัมมาวินายัมปิปมานะภูโต โลกุตตราภิธรรมโย นิยโตสุโภชะมะ ทังตัสโสปานิสยาจยายะอายัมปิโหตุ วันทุตตะเยจริจิโตสุปาสถากโล บทที่แปดนี้นมการสิทธคาถาโยจังหุมาโมหมาลาปะทันตโตสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสะภาษาวินิโมจยันโต ปะเพสิเขมังชะตังวิเนยังพุทธังวรันตัง ลิสิรสานามามิโลกัสสะนากัญจาวินายัง กัญจาเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันธรายาจวินาจเมนตุ ธัมโมทชโชโยวิยะตันสะสัทธุ ตัสเสสิโลกันสาวิสุทธิมังคังนิยยานิโกธัมมะทัสสะธารีสาทาวะโหสันติกโลสุจินนโน ธัมมังจวรันตังศิลาสานามามิ โมหะปทานังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ รัตถมะเสนาสุขตานุโยโค โลกัสสะปาปูปกิเสสเถยา สันโตสัญชังสันตินิโยชโก กะสวกะขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆวรันตังศิลาสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาศิลาทิตาติง ตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาชวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการคาถาคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโนนะโมอุตตะ มะธัมมัสสะสวะขาตัสเสวะเดนิพะ นะโม มหาสังฆ สาปิวิสุทธสีวชิตทิโนนะโมโอมาตายานัตถสะสะระ นัตถสะสาธุกังนะโมโอกะ มะขติตสะทัสสะ วัตถุสัพยัสสปินะโมกะ ละปะปาภะเวนะวิคัจฉตุอุปันทวานโมกาลานุภาเวนุสุวันทิโหตุสัพพทา นะโมกาลสะเตชนะวิมหิโหหิเตชวา